ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Murder Mystery สอง
ใช่ ใช่แล้ว
ก็คือแมปนี้นะฮะ จะมีคนเป็นฆาตกรกับผู้บริสุทธิ์ แล้วก็คือเหมือน Among Us แต่ว่าจะมี sheriff ด้วยก็คือตำรวจนั่นเอง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ผมได้เป็นคนธรรมดา
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงหรือเปล่าจริง โอเคจริงใช่ไหม
ฆาตกรแกอยู่ที่ไหน มอบตัวมาซะอุ๊ยมันมีเสียงปืน อันนี้เป็นปืน
ไอ
เพื่อน
โบ
เพื่อน
ไอโบ
อยู่ด้วย
ไอโบไอโบไอโบ
ใครเป็นเพื่อนรู้เหรอ
อยู่ชอบตรงนี้น่าจะเนียนนะเนี่ย
วาย ไอเบคอน
เนียน
แก แกทำให้ฉัน แล้วนี่อะไรเนี่ย ผมหลุด อ๋อ ผม ผมใส่ทับไง จริงๆมันมีหน้าจริงอยู่ แต่นี้มันเป็นแบบของปลอมนะ
ใช่แล้ว
เนี่ยผม
วันนี้
ผมใส่ทับ
จูจะแอบตรงนี้แหละโอเคไหมครับทุกทุกคน
มันเลยเป็นแบบนั้น
เราจะแอบอยู่ตรงนี้
ว้าว
แล้วก็จะสลับหลับ
สองร้อยสี่สิบ ได้เอ็กทอย
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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 
อยากได้ปืนแครอทมากกว่า
เออ เข้าไปได้ด้วย
ไหน
อ๋อ ตรงนี้จะเสีย ที่คุณกำลังมา
แต่มันไม่ได้ยินเสียงกู
คุณกำลังมา
แต่ไม่ได้ยินเสียงกูนะ
อาการ โอเคนะคะ เราต้องอาการ เราใช้ผิดอัน ใช้ผิดอัน
ฆาตกรเตรียมปามีดแล้ว
หวังจังใจมันมองมองไม่ เออ โอ้
เอาไหมยองชงไหม
เนี่ยนะเกอะถ้าไม่เกิดก็เข้าเซิร์ฟก็ไม่ได้ เย้ ไม่หนังก็
หวัดดีแฮมสเตอร์
เนี่ย โอเค
เจ้าแฮมสเตอร์
เราจะมาเล่น
มอบตัวมาซะ หัวนายเต้นได้หรือเปล่า
เต้นได้สิ เต้นแล้วไม่
เอ้ย ฆาตกรชนะนั่นเอง ว้าว ว้าว
ไม่นะ
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นศพตัวเอง
ฉันจะ วันนี้ก็จะไปเรียนต้องสามัคคีกันนะ โอเคไหม
โอเค
โอเคไหม โอเคไหม นุ๊บ
อยู่ไหนเนี่ย
จุกนุ๊บ
อ๋อ อยู่นี่
มาละเลย
<laughs>
เนี่ย ทำอะไรดี ตาย เจ้ากระต่าย
แลใคร
ไปดีกว่า
อ๋อนี่ไงผมมีนี้ ถ้าเกิดผมเจอผมจะได้แลเอ็กทอยมาอีกหนึ่งอัน
ว้าว
อ๋อไปแลกของได้ <gasps> ไม่นะ
ไม่นะ
จะได้เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นดูพูดจริงนะ
จริงเหรอ ชิปล็อกดีกว่า
เพราะ
ไม่ต้องหรอก
ออกเก้าเกิดได้ด้วยทุกทุกคน แต่ว่าออกไม่ได้อยู่ได้อย่างเดียว
เอ้ย
เก็บไข่ด้วย
เดินติด
ไม่รู้ว่าเก็บไข่ไว้ทำไมใช่แล้วเปลวเปลวดาบนั่นเอง เปลวมีด มีที่ เปล่า แม่เกิด แล้วก็มันด้วยเมื่อกี้ก็เห็นเกิดแล้ว ก็ไปทางนี้ใช่ไหม อู้มันห้องอะไรกันเนี่ย ขึ้นไปก่อน โอเค ขึ้นไปเสร็จแล้ว
ใครกันที่เป็นฆาตกร
เพื่อนขึ้นไปอย่างไร เพื่อนบอกว่าสัก ก็ขึ้นไปดูกัน
ไข่เต็มเลย
เพื่อนขึ้นไปอย่างไร เฮ้ออะ
แล้วอีเวนต์อีเตอร์มันยังไม่หมดอีกเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันขึ้นไปได้แล้วอะ
อ้าว อ๋อรอบหนึ่งเราเก็บได้ยี่สิบอัน วิ เว้ยหุ่นยนต์เป็น แก เดี๋ยวก่อนอยู่อยู่ใกล้นี่ไว้
ตุ๊กแกอะไร
อยู่ใกล้ตำรวจไว้ถ้าเกิดตำรวจตายพวกเราจะได้เก็บปืน
แต่เองใช้ดูเลยนะ ก็อย่างนี้
วาย
ไม่เป็น
มันปามีดมันปามีด อู้เว้ยเอ๊ะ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 
จะไปหยุดทำไม
อืม
นี่ เยี่ยมแล้ว
ช็อปโอ้โห อ
ฉับู
้
ฉับแล้วชื่ออะไรได้บ้าง
หนึ่งพันบาทเลยเหรอ
กัน กันมีตังเยอะมากๆก็กันมีตัง
อืมมีอาวุธว่าง
ก็กันมีตังเยอะมากๆเลย ตังฉันที่
เอฟเฟกต์
โคตรเยอะเลย ตังฉันเยอะที่สุด
พลัง
ตังฉันเยอะมากๆ
พลังอะไรเนี่ยพลังนินจา
ก็แต่ก็ก็แต่ก็มีแค่เก้าเก้าสิบ
พลังวิ่งพลัง
เก้าสามเอง
อะไรอ่ะ มีปืนปลอมด้วยกับดักเอ็กซเรย์
นี่ทุกคนมันมีที่รับอยู่ตรงนี้ด้วย
ผี
ตรงนี้
ผี
ที่
อะไรคือผีอ้าว
อ้าวไม่ทัน
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรครับเนี่ย
นายไม่ได้เป็นใช่ไหม
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นจริงหรือเปล่ามีลูกศรอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วนี่อะไรเนี่ยยูยูทูบเหรอ ฮะ
เฉพาะพนักงาน เออ
เก็บไข่อีสเตอร์ก่อนเลย
ก็กันสามารถเข้าไปได้ ก็ยังอยู่จีก่อนเข้าไปได้ด้วย
ไหน เฮ้ย
ก็ตัวเล็ก วิชาตัวเล็กดีที่สุด ใช่แล้ว
จริงเหรอ
เอ๊ะ ที่ก็นี่ทุกคนมันมีที่รับตรงนี้ด้วย แป๊บหนึ่งนะ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้มันสามารถเข้าไปได้ไอ้เล็กๆตรงนี้จุดตัวอ้วนเกินเข้าไปนี่ไม่ไม่ได้เลย นี่มือจูเข้าไปได้ด้วย มือจูเข้าไปได้ ไปดีกว่า พอตัวตรงนี้เข้าไปได้ไหม ไม่ได้กล่องไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
แคมปืนแคมปืน ผมจะแคมปืน โอ้โอเคผมปาวิ่งไปละ เฮ้ย แกนะแก แก เอาปืนคืนมา แกไม่มีฟิตอุ้ยแอบตรงนี้แอบตรงนี้ มันอยู่ไหน เฮ้ยหาย หายไปไหนแล้ว
เรามาดูคนอื่นกันดีกว่าเมื่อกี้จูไปดูอันนั้นมา มาดูกัน
ไอ้นี่มันจุ๊บเก่งจังอะ
แกจะไม่รอดแน่ เจ้ากาลันแกจะไม่รอดแน่
โอ้ยตาย
เย้ เย้
แก
เนี่ย
เอือ
ฆาตกรฆาตกรรมฆาตกรฆาตกรรมฆาตกรฆาตกรรม ใช่แล้ว คนนี้เป็นฆาตกร ใช่ไหม เดี๋ยวฉี่เลยนะ ฉี่เรนโบว์ฉี่ ไปเลือก แมปดีกว่า เอาดะอะไรดี
อืมเรามีกี่อัน
เอาเฮาส์สองดีกว่า
ร้อยแปด หก
อาชี
ถือว่าน้อยมาก
ใจใหญ่ไปแล้ว อ๋อ
ผมอยากได้ปืนแครอท
ทีนี้มันติดยากสิ
ใช่ผมอยากได้ปืนแครอท
วะไม่นะไปแล้ว เอ๊ะ ฉันเกลียดผู้บริสุทธิ์ที่สุดฉันไม่ได้เป็นนะให้บอกจริงๆเลย
จริงเหรอ
ฉันไม่ได้เป็น
อุ๊ย ใครอะ
เคยอยู่ใกล้ๆกับมัน
คนไหน ก็มันใครเป็น
ไม่รู้สิ จูไม่รู้จูไม่รู้ว่าใครเป็น
กูต้องไปสืบแล้ว
วันนี้มองจ้องไหม โจโดนเผาแล้ว
อ๋อไอ้นี่
โจโดนติ๊ก
ก่อนเก็บปืนกูหน่อย
ไปไหนอะ โอเคได้เลย เอใครอะ โหใครอะ
เดินไปก่อน
ผู้หญิงผมฟ้าใช่ปะ
ใช่ผู้หญิงผมฟ้า ที่มีสัตว์เลี้ยง
คนไหน
snowman อะ
อ๋อโอเคได้เลย
นั่นนั่นนั่น อยู่ข้างหลังก่อน
ไหน
นั่นน่ะ
ก็มองไม่เห็น
มันอยู่ข้างหลัง
นั่นน่ะ
เออนั่นน่ะหยิบปืนยิงมันดิโอ้โหเดินเดินไปใกล้มันเฉย
เออ ก็มันไม่อยู่อ่ะ
กูบอกอยู่ข้างหลัง ก็เดินไปหามันเนาะ
เออฉันเกลียด มัน เพื่อน ปืนเอาปืนเร็ว
เพื่อนหยิบปืนเก็บปืน
เอ๊ะ ยิงมัน ผมชอบกระโดดทำไม
เพื่อนความหวังหมู่บ้านเพื่อน ยิงมันยิงมัน
ไม่โดน มันเหยียบหัวกูด้วยอ่ะ เอามันลงไปตรงไหนแล้ว
ลงไปข้างล่าง โอ้ย โดนปาดคอแก แกนะแก
แก เต้น แกเต้นใช่ไหม
แกไม่มีสิทธิ์
กูไม่อยาก
ก๊อปกี้คัชชา
คนเต้น กูไม่อยากให้คนเต้น
มาดูกันเอาด่านอะไรดี
เออเออ
ฮึ
เราไปกันดีกว่า เอาด่าอะไรดี
เอาเอานี้เอานี้
เอาวันนี้ดีกว่า
เหมือนก่อนจะไม่ได้นะ
อ่ะ ก็ได้ อี โอเคตักตาเสร็จแล้วไปดีกว่า
อันนี้ตรงนี้มีที่รับด้วยนะ ฟึบตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกผมเป็นเพื่อนเพื่อนเข้าไป
แต่หนูเข้าไปไม่ได้ดูจะอ้วน ใช่ไหม
ใช่
น่า
บักอีกแล้วซูมออกไม่ได้ หายบักแล้ว นี่คือห้องอะไรปล่อยฉันออกไปโอเค
เมื่อกี้ฉันเป็นใคร ฉันเป็นนายอำเภอ
จริงเปล่า
จริงกันพูดจริง
เฮ้ย
แม่กันโชว์ให้ดูเลยนี่ ก็เป็นนายอำเภอ นายอำเภอ เพอ เพอ ถ้าเกิดกูเจอฆาตกรกูบอกด้วยนะแล้วก็บอกด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้างก็จะได้ยิงฆ่ามันละ แน่ก็ตายแหละ
กูว่าก่อนจะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็เป็นแบบเมื่อกี้อะ
อืม
วิ่งเก็บไข่ก่อน อย่า มันแย่งไข่กันได้นะ
อ่ะ
ใครเป็นอะ
ไอ้ผมอย่างนะมันเกะอะก็กันกันทำอะไรอยู่ดีๆมันก็เดินมาฆ่ากันเลยอะ
ทำอะไรอยู่ดีๆคือยังไง ทำอะไรอยู่ดีๆ
ก็กันเล่นอยู่อยู่ดีๆมันก็ถืออยู่ดีๆพอมันเดินมาใกล้กันมันก็ถือมีดฆ่ากันเลย
<laughs>
เนี่ย จะกันดูให้ว่า คนไหน อืม เนี่ยคนนี้ก็ลองดูดิ
ว้าย
ไม่นะ แก แกนะแก แล้วมียังอยู่ข้างหลังอีกอันด้วย
คนนี้ แก แกซ้ำศพฉัน แกเหยียบศพฉัน
ฮะมันรู้ได้ไงอ่ะ
มันมีพลังเอ็กซเรย์แน่เลย
เออมันเดินไปฆ่าเฉยเลย แล้วก็ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
มันมีน่าจะมีพลังเอ็กซเรย์อ่ะ
แกแกนะแก
เนี่ย มันมีพลังเอ็กซเรย์อยู่น่ะหกพัน
ไม่อยากกู
เนี่ย
เออ พลังเอ็กซ์เรย์เท่าที่เคยเจอมา
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ทำไมเกิน ฉันลืมกดอัดตอนนี้ฉันเป็นฆาตกร ไม่ ฉันอุตส่าห์ได้ฆ่าแฮมสเตอร์ <laughs>
อ่ะโอ้ยแหละ โอเคก็ไม่ได้เป็น
เนี่ยแอบดูอ่ะ
แกก็บอกแล้วว่าให้สามัคคีคือพาวัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
ก็บอกแล้วให้สามัคคีกันนะ
ไม่ โอ้ แก
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่บอก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มันกันแล้ว
ฉันไม่ได้ตายอะไรทั้งนั้น
อาจารย์อาจารย์อดิจิตอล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 
ฆ่ามันเพื่อน
จะฆ่ากู
ใครเป็นตำรวจ ฮะ
แกจะฆ่าเกียวอะไร
เดี๋ยว ทำไม ทำไมกูดูเองคนที่อยู่ล็อบบี้ได้ ฮะ ฮะ แก
เออ เนี่ย
เอาแล้วแล้วมันจะฆ่ากันยังไง
เออ
โอ้ แพ้เลยอ่ะ ฆาตกรแพ้เลย เฮ้ย โกงโกงโกง
ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
อันนี้โปรปะเนี่ย
ไม่โกง
อันนี้โปรหรือเปล่า
แป๊บนึง ฮะ
เพื่อน refresh เร็ว
แล้วเขาอยู่ไหนน่ะ เพื่อ refresh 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 refresh
อันนี้อะไร
อะไรอะ
กด ที่ player เพื่อเทรด
ที่ player เปิดอีก ยังไง กดนะครับ หรือผู้เล่นเหรอ นี่ไงเทรด มันรู้ใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่ โปรไฟล์
กวัน
อะไรอะโก
กวันได้เป็นตำรวจสูตรครั้ง
จะได้เป็นวันที่จิตกัน
แล้วกูอ่ะ อุ้ย ไม่มีอะไรกวันไม่มีอะไร
ข้อกระตั้งเยอะ อาวุธ ว้าว
นี่กันคนนี้เยอะกว่า
คนไหนอะ
ฮะ ระดับมือโปร
อะไร ฮะ
โอ้โห คนนี้เป็นเคยเป็นฆาตกรสามพันแปดร้อยสิบห้าครั้ง บ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
เขาอาจจะเล่นเคยเล่นเยอะ
อันนี้หนึ่งหนึ่งพันเก้าครั้ง คนเนี้ย คนนี้หนึ่งพันหกครั้ง หกร้อยไม่ใช่ อันนี้แปดร้อยครั้ง สองร้อยครั้งเป๊ะ เฮ้เฮ้
นี่ดูของกาวัน อ้าวเริ่มแล้วเหรออ๋อยัง เดี๋ยวฉี่ใส่หัวกูเลย
เฮ้ยกวัน
ฉี่ ฉี่อะไรอะ
อยู่นี่ดิ
เอ๊ะ
อยู่ที่มือกูดิ
เอ๊ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่ตรงนี้
ไหนอะ
โอ้
กูมันอยู่ตรงไหนอะ
กดตรงท่าทางแล้วกดนี่
จริงปะ
แต่ก่อนไม่มี
ถ้าใช้กดนี้
แป๊บนึง
แต่กันมีโคตรเยอะเลยนะที่กูก็เก็บมาโคตรจะเยอะอะ
ไข่อะ
ใช่ก็เก็บมาเยอะมากเลย เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แป๊บนึง
เริ่มแล้ว
แป๊บเดียวมันแป๊บเดียวเอง โอ้นิดเดียวเอง
ฉันได้เป็นอะไร ไม่รู้ อ้าวฉันไม่ได้เป็น
อ้าว
กูก็เจอห้องรับพูดเนี่ย แค่มีทีวีให้ดูด้วย
แล้ว อ้าว ใครเป็นอ่ะคนนี้เป็น อ้าว
แกก็ตายแล้ว
เกมไวมาก
จบ
ไม่นะฉันลืมอัดตอนเป็น ตอนเป็น sheriff ไม่นะ
ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ก็วันแล้วมาพูดตอนคลิปกูเดี๋ยวเขาก็นึกว่าจบ หนัง ไปเล่นที่อื่นไป กูบอกกูถ่ายคลิปอยู่หลายรอบแล้วนะ ผมเจอตัวฆาตกรแล้วอยู่ตรงนั้น เนียนๆนะไว้ อ้าว อ่าคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไม่น่าลืมถ่ายตอนเป็นฆาตกรเลย พอทีหลังไม่ได้เป็นเลยนะฮะ ใช่ไหมไปแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย ไม่ได้จะเล่น เออเล่นอีกสักตาหนึ่งก็แล้วกัน ตาย ตายค่อยปิด เนี่ย อีโดเฟนอีกแล้ว อะไร แกเป็นฆาตกรหรือไม่ฆ่าฉัน ฉันจะปิดคลิป ฆ่าฉัน งั้น ผม โอเค ปิดเลย